เราก็ทาให้มันทั่วๆทาหางด้วยก็ได้ เอาเนื้อเอาแป้งใส่ไปในลูกตา <laughs> ในลูกตาปลา เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะ ลมดีจังเลย ลมดีจริงๆ ล้างมือล้างมือ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ <laughs> Thank you so much นะคะ Hello hello my friend Hello hello good afternoon good morning บางที่นะคะ ขอบคุณ พี่สีบานนะคะ พี่สีบานใครมั่งเนี่ย <laughs> โอ้ยเครื่องนี้ก็ดับไปแล้ว ขอบคุณนะคะ พี่สีบาน ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะดีโดโด thank you so much นะคะ โอ้ยเนาะ <laughs> เครื่องนี้ก็ว่าเปิดไว้นะ แต่ทำไม มันหายไปเนาะ มองไม่เห็นเลย ขอบคุณนะคะดีโดโดป้าควรนะคะ ใครอีกเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ SP พรพร9+1 Channel ใช่ไหมมองไม่เห็นนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ แต่ว่าไม่แน่ใจ ขอบคุณนะคะ9+1 <laughs> ว่างเหรอ ว่างเหรอ หรือพักเที่ยง <laughs> ขอบคุณนะคะอุ้ยตายแล้วเครื่องนี้ไม่ยอมขึ้น นี่ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา หั่น หัวหอมนะคะ หัวหอมซอยซอยนะคะ แล้วก็พริก มะนาวนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งใกล้ร้อนละร้อนละ เอาเนาะหายไปเลยเครื่องนี้ โอ้ยเนาะ นี่นะคะน้ำมันร้อนแล้ว <laughs> พี่สีบานกินข้าวหรือยังคะข้าวเที่ยงนี่นะคะ ปลา ตัวใหญ่มากเลยพี่สีบาน ตัวใหญ่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า แต่เอาใหญ่ไว้ก่อน <laughs> เอาใหญ่ไว้ก่อนนะพี่สีบาน <laughs> แต่เขาอะทำโอ้ยเนี่ยเอา เราก็มาเล่นอีกแล้ว เอาแป้งเข้าไปในเหงือก เอาแป้งเข้าไปในเหงือกเขาก็ฟักไส้ฟักพุงออกไปเรียบร้อยแล้ว น้ำมันร้อนและเริ่มส่งเสียงป้องป้องป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งแล้ว ดูดิตัวใหญ่มาก ปลา ให้ FC ดูก่อน ปลาทาแป้งไว้เรียบร้อย มาค่ะตอนนี้ก็ เอาปลาลงกระทะได้ เดี๋ยวเอาแป้งใส่ตรงนี้หน่อยทาตรงนี้หน่อย ทับจับไปจับปลาจับปลาไปปลามา แป้งหายหมดแล้ว นี่นะคะ นี่ โอ้3ตัวน่าจะกำลังดี เราก็กะ3ตัวแหละเพราะถ้าเยอะมากกว่านี้มันก็จะ กินไม่หมดเนาะ กินไม่หมด นี่เดี๋ยวขอขยับมาหน่อย ขยับมาสักนิดนึง นี่นะคะ ตาม พี่สีบานบอกเล่นอะไร เล่นอะไรนะคะส่งไปให้แล้วนะคะ SP พรพรพี่สีบานส่งไปแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้เลย3ตัว น่ากิน น่ากินมาก3ตัวนะคะ3ตัว ดูดิ ปลาทูเค็มมัน เขาเรียกอะไรนะเราเอามาทอดนะคะแล้วก็ทำยำทรงเครื่องเนาะ บีบมะนาว พริกซอยแล้วก็หัวหอมซอยนะคะมะนาวสุดยอด ยิ่งกินกับอะไรนะข้าวต้มนะข้าวต้มก็อร่อยมากกินแบบนี้ก็อร่อยกินข้าวต้มก็อร่อยเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรา ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน